จ๋า พร้อมจะใช้เสียงกันหรือยัง เพลงอะไรเพลงอะไรให้ทาย เพลงอะไรไม่รู้แต่ว่าเออไปก่อน อุ้ย น้องทีเหรอคะอ๋อ น้องทีอยู่ไหนอะคะ อ๋อน้องทีมาขอเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยจ้า สวัสดีค่ะน้องที ไม่เจอกันแป๊บเดียวสูงจะเท่าพี่แล้ว หนูต้องกินนมแล้วแหละ เดี๋ยวขอแนะนำตัวน้องสาวหน่อยดีกว่านะคะแนะนำตัวอ๋อมีไมค์นะคะ ค่ะน้องทีแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรนุชดวงจันดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าน้องทีค่ะ วันนี้หนูก็จะมามอบบทเพลงให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านฟังนะคะ
ร้องกับพี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้องด้วยกัน พ่อแม่แม่จ๋าน้องทีเนี่ยเขาเคยแข่งรายการดวลเพลงชิงทุนด้วยกันใช่ไหมคะแข่งกับหนูเนาะใช่ไหมคะตอนนั้นเรา เจอกันที่รายการดวลเพลงแต่หนูชนะไปนิดเดียว วันนั้นหนูก็เลย มามอบนะคะมอบทุนการศึกษาให้กับน้องทีด้วยนะคะถ้าจำไม่ผิดเทปนั้นนะคะเป็นเทปเดียวที่หนูร้องไห้ กับผู้ท้าดวลนะคะ โอ้ยซาบซึ้งใจนะนึกถึงตัวเองด้วยนะคะที่เคยเปิดหมวกนะคะแล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยตั้งใจมากๆที่จะเปิดหมวกนะคะแล้วน้องก็รู้ด้วยนะคะเพราะว่าพี่แฟรงค์เนี่ยถามน้องว่า หนูรู้ใช่ไหมว่าถ้าเปิดหมวกเนี่ยมันจะเหนื่อยแต่ว่าน้องบอกว่ารู้ค่ะแต่ว่าหนูจะทำอะไรเงี้ยซึ่งหนูก็รู้สึกว่าแบบ ค่ะน้องตั้งใจจริงๆนะคะอะไรเงี้ยน้องทีเปิดหมวกที่ไหนตอนนี้บอกแม่ๆหน่อย
ตอนนี้เปิดหมวกที่ตลาดเลียบด่วนไดเนรมิตค่ะ
ค่ะ
ถ้าพ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนอยากไปดูก็สามารถดูน้องทีได้นะคะ
โอ้โหเสียงปรบมือให้น้องทีหน่อยตามไปดูด้วย มาร้องเพลงด้วยกันสักหนึ่งบทเพลงดีกว่าค่ะ